ยุคปัจจุบันเนี่ย เป็นเน้นเรื่องเรียน มากมากเกิน ก็เลยมีปัญหากันทุกวันนะ สมัยหลวงตาเด็กๆเริ่มจากนู่นแล้วฮะสมัยเด็กๆแล้วฮะ พอจบมหาแล้วก็ แห่กันรอบเมืองเลย <laughs> ก็ยังงงๆอยู่ <laughs> ไม่ได้ผลนะ ผลน้อย ต้องย้อนแล้ว ต้องย้อนมาสวดมนต์ภาวนากันแล้ว ใช้ฐานใช้จิตเป็นฐานแล้ว ไม่ใช่จำฮะ มันต้องใช้ความจริงนะไม่ใช่ความจำ แล้วทุกวันนี้เราจำเฉยๆแต่เราไม่ได้จริงๆเราได้จำ ประมาณนั่นแหละ ถ้าเราสวดมนต์เราจะได้ความจริง หลวงพ่อท่านให้เราพิสูจน์ไง ดังนั้นการจะพิสูจน์มันก็ต้องออกจากความรู้สึกทางโลกก่อน ทางตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงไง โดยการสวดมนต์โดยการอยู่กับพระ ใช้เวลานะ เคยถามพระบางองค์นะ กลัวท่านจะมีฐานนะ ใช้เวลาตั้ง อายุตั้ง 60-70 นู่น มันไม่ง่ายๆนะ ภาวนานี่แหละ สวดมนต์ภาวนานี่แหละ แล้วก็ไม่อยู่ในโลกด้วยมันอยู่ในป่านู่น จะเจอผู้คนก็ตอนเช้าแค่นั้นเอง ฉันเสร็จก็ไปแล้ว ยืนเดินนั่งนอนนะ กว่าจะได้ฐานนะโอ้โห ใช้เวลานานนะ บางคน2 เดือนนะ บางคนปีหนึ่ง บางคน 5-6 ปีบางคน2 ปีแล้วแต่ คนมีฐานจะรู้ฮะมันจะห่างจากอารมณ์ที่ไม่ดีห่างนะ อารมณ์ที่ไม่ดีคือ จากตาหูจมูกลิ้นกาย มันจะเปลี่ยนไว เพราะไอ้ตรงฐานเนี่ย มันทำให้เราเบาไง มันเพลินนะมันเบาอ่ะ มันไม่เบื่อเวลาทำอะไรไม่เบื่อ เวลาจดจ่ออะไรสักอย่างมันจะไม่เบื่อ เพราะมีฐานเนี่ย มีฐานมีทาง มีทางไป มีทางที่จะต้องทำ เพราะนั้นพอมีฐานเราจะรู้แล้วตัวเอง ปรารถนาอะไร บางคนก็ปรารถนาเป็นพุทธเจ้านะฮะ เป็นพุทธเจ้าเป็นคือเป็นหนอพุทธภูมิ คือโพธิสัตว์อันเดียวกันนั่นน่ะ หน่อพุทธภูมิคือผู้ที่ปรารถนาเป็นพุทธะเป็นโพธิสัตว์ เป็นพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตนั่นน่ะ มันก็มาจากมนุษย์นี่แหละ ท่าน บอกชัดเลยนะหลวงพ่อท่านบอกเอง ไหนๆเองก็เกิดตายตายอยู่แล้วท่านบอก เองก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเตรียมตัวตายเตรียมตัวเกิด ยิ่งพระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย ยิ่งต้องเกาะแล้วเกาะโพธิสัตว์ เกาะท่านไว้ให้แม่นเลย เกาะข้าก็ได้ ตายแล้วก็เกิดเลยก็ได้ ตายเกิดเลยทันที เองก็จะทำ เกิดแล้วก็ทำเลยเริ่มทำ พอจำความได้ก็เริ่มทำแล้ว พอตาย แล้วก็เกิดเลย พอเกิดแล้วก็ทำเลย <laughs> จากนี้ ถ้าเองทำชาตินี้นะ พระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยศาสนาเหลืออีก 2,000 กว่าปี 2,000 กว่าปีนี่ โอ้ ทิ้งพลังงานที่ดี มากกว่าไม่ดีไว้เนี่ย เยอะเลยนะท่านบอก ไม่แน่นะ ถ้าอดีตเองเคยทำไว้ ปัจจุบันเองเพิ่มเนี่ย เจอพระศรีท่านก็ทำนายแล้วท่านบอก เต็มแน่นอนเลยนะบอก อย่างน้อยๆก็ ถึงไม่เต็มท่านก็จะ ทำนายอยู่ เธอก็จะได้เป็นพระเจ้า ในอนาคตประมาณนั้นองค์ใดองค์หนึ่ง <laughs> นี่ทำนายแบบยังไม่เจาะจง บางคนก็ปรารถนาเป็นพระปัจเจก บางคนปรารถนาไม่เกิด มีแค่นี้พุทธศาสนา ส่วนพระเจ้ามี3ระดับ ที่เราเห็นนี่เนี่ย ท่านให้พิสูจน์นะ อยู่กับท่านท่านให้พิสูจน์มาองค์ปัจจุบันเป็นยังไง องค์ปัจจุบันก็เหมือนองค์แล้วแล้วนั่นน่ะปัญญาธิกะเมื่อก่อนมันก็มี แต่ปัญญาธิกะเนี่ยนานๆมีองค์ เพราะปัญญาธิกะนี่มนุษย์ อายุน้อย อายุน้อยเพราะเหตุไรบางคนสงสัยนะ นี่แหละท่านเกิดทำตายเกิดทำตายนั่นแหละ ท่านเร่ง ปัญญาธิกะไงองค์ปัจจุบันเนี่ย เร่งให้เต็มไง ตรัสรู้นะคนตามนะมนุษย์ตามเนี่ยไม่ทันนะ อย่างเรายังรู้เลยว่า แต่เราทำไม่ได้อะ เพราะเราไม่ชินไง รู้นะทุกคนรู้ แต่มันทำไม่ได้เพราะไม่ชิน แต่ถ้าเองอยากชินเองก็ค่อยๆทำไป อย่าหยุดไงค่อยๆทำไปค่อยเดิน ไม่ต้องวิ่งหรอกเดินค่อยเดินไปเรื่อยๆเลย <laughs> เดี๋ยววิ่งเองจะเหมือนกระต่าย เองวิ่งเมื่อยเองกันพัก พอเองพักเองก็หลับแล้ว ที่ไอ้เต่าอ่ะ ไอ้เต่ามันเดินไม่หยุดนะ <laughs> ไอ้กระต่ายมันพักพอมันวิ่งแล้วมันเมื่อยไง มันก็ไปนอนโกนคลอคลอกนะ ไอ้กระต่ายมันก็ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปเรื่อยๆมันก็ยิ้มเลยเห็นไอ้กระต่าย หลับ <laughs> โอ้ยมึงแพ้กูแล้วแน่นอนนะเพราะมึงหยุดไง นี่กระต่ายถ้ามันไม่หยุดมันก็ไปเลยฟุบเลย นี่มันหยุดก่อนนะประมาณนี้แหละ <laughs> ถ้า เองไม่หยุดเนี่ยนะ อริยบทที่มีอยู่เนี่ย อย่างถ้ำเมืองหน้าหรือสาขาเนี่ย ง่ายนะไม่ใช่ยากอะไรนะพูดถึง เขาให้กินนอนสวดมนต์เนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยก็เนี่ยเดินไปยิ้มไปสวดไปแผ่ไปเนี่ยเห็นใครก็คุยไม่ไป กักตัวอยู่ไม่ต้องจำเป็นไปกักตัวในห้องหรอก ไอ้ที่กักตัวในห้องน่ะ หลวงตาเจอหลายคนออกมาเบอร์ทุกรายเลย เอา มันเก่าๆนะรู้นะคนที่เคยอยู่เก่าๆเห็นไหมออกมาเนี่ยโอ้เทศไม่หยุดเลยบางคน <laughs> ไม่รู้เทศมาจากไหน เวลาสวดไม่รู้เอาอะไรสวดเดินผ่านเข้าไปไม่รู้เสียงอะไรไม่รู้ ไม่ใช่นะโมพุทธายะอะไรก็ไม่รู้บุรีบุรุอะไรก็ไม่รู้ ก็นึกในใจใหญ่คนนี้ออกมานี่เพี้ยนแน่นอนเลย เพราะอยู่ตั้งหลายปีประมาณ <laughs> ท่านให้อยู่ในไตรสรณาคมอยู่ในคลื่นของพระพุทธเจ้าไง พระพุทธเจ้าท่านเอาไปได้ที่ไหนเล่า เราท่านเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันก็เอาอะไรไปไม่ได้ทิ้งไว้ในโลกเนี่ย ท่านจึงบอกผู้ที่เข้าถึงไตรสรณาคมเนี่ย คือผู้ที่ปิดอภัยภูมินะ เพราะกระแสจิตนะตัวเราเองนะ มันอยู่ที่คลื่นของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไง อย่างเราในติดพระ แน่นอนเลย เราไม่สนใจเลย ท่านบอกเองติดพระไว้ฮะ ดีก็ติดอย่างอื่น <laughs> ถ้าเองติดพระได้เองโอเคแล้วล่ะ ตอนที่อยู่ถ้ำเนี่ยสร้างพระ โอ้ พอแล้วหยุดสร้างแล้วเนี่ยมาพิจารณาแล้วระยะเวลาที่สร้างเนี่ย หลวงตาว่าไม่น้อยกว่า10 ล้านองค์นะ ไม่น้อยเลย สร้างแล้วแจกสร้างแล้วแจกก็มีสร้างใส่ไหก็มี อธิษฐานไว้เลย จะสร้างรูปหลวงปู่สร้างจักรพรรดิสร้างรูปพุทธะ ไม่มีประมาณตลอดชีวิต ตลอดพระเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ด้วย ในอนาคต เราจะได้ไม่ลืมไง การอธิษฐานคือ การย้ำความจำนะ เพราะนั้นใครไม่เข้าใจเรื่องอธิษฐานนี่ไม่ได้นะ ท่านว่าพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ตอนเป็นผู้บริษัทเนี่ย บุญนิดหน่อยท่านอธิษฐานเลย ทำบุญนิดนิดหน่อยนะ แค่แผ่เมตตากับอธิษฐานไม่ต้องการอะไรแล้ว ต้องการเป็นพุทธเจ้าอย่างเดียวนะ สัพพัญญูญาณ เป็นนอพุทธภูมิเป็นพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งนะ มันถึงได้จำไง เพราะอธิษฐานทุกครั้ง เราก็นำ ตามแบบท่านสิ ไหนๆก็เกิดตายตายอยู่แล้วท่านบอก เอาอะไรในโลกนี้ท่านบอกเอาอะไรไม่ได้นะโลกนะ ร่างกายยังไม่ใช่ของเราเลย เปลี่ยนให้มันเท่ๆหน่อย เข้าใจไหมใจเปลี่ยนมาเตี้ยมอกก๊อกเนี่ยไม่ได้นะเว้ย ต้องทำให้สูงหน่อย ต้องทำให้เท่หน่อย ใช่ไหม ตัวว่าไหม เปลี่ยนให้เท่ๆหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ ไหนๆก็มาฝึกแล้วไง ไหนๆชีวิตนี้ก็ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ เตรียมตัวตายได้แล้วไง <laughs> ยิ่งปัจจุบันเนี่ยโอ้ น่ากลัวมากเลย ไหนจะภัยธรรมชาติไหนจะโรคระบาดไหนจะมนุษย์ฆ่ากัน ไหนมนุษย์จะเพี้ยนละตอนเนี้ยใช่ไหม เพราะยาเนี่ย เป็นโรคเนี่ย เพี้ยนเริ่มเพี้ยนกันหลายคนแล้วเนี่ย ในข่าวนะ เพราะมันเป็นอะไรนะเรียกอะไรนะ ลองโอ้มันเป็นลอง มันเป็นลอง โอ้ผลกระทบข้างเคียงเป็นแล้วแต่หายแล้วแต่มีผลกระทบ อยู่ๆก็ทำอะไรไม่รู้สึกตัว โอ้น่ากลัวมากเลยฮะ อย่าไปไหนเลยอยู่นี่แหละ เอาก็อยู่นี่นะ ใครอยู่ถ้ำก็อยู่ถ้ำใครอยู่นี่ก็อยู่นี่ก็อยู่สาขาขาไหนก็อยู่ไป ออกไปไม่แน่นะ เพราะนั้น <laughs> ท่านถึงให้สวดมนต์ <laughs> เพราะสวดมนต์นี่ จิตมันสว่าง พอจิตสว่างเนี่ย วิญญาณที่เป็นทุกข์มันเยอะ ยุคนี้ท่านบอกมันเยอะ มันเยอะเพราะอะไร มันโรคไง โรคเบาหวานความดัน โรคมะเร็งโรคอะไรพวกเนี้ยตายก่อนกำหนดทั้งนั้นนะ โรคอุบัติเหตุ อุบัติภัยเพราะนั้นสัมภเวสีเยอะมากเลยฮะ เวลาเราไปไหนสวดมนต์เราถึงจะเข้าใจ เพราะนั้นอย่าเพิ่งไปทำอะไรตอนเนี้ย ใครมาอยู่ใหม่ๆก็ สวดมนต์ไปก่อน ทำฐานก่อน ไม่ต้องทำอะไรหรอก ง่ายนะ จริงนะ ผู้นำในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย โอ้โหโคตรสบายเลย สบายจริงๆ อย่าไปใช้ชื่อตัวเองกันแล้วกัน <laughs> หลวงตานอนคิดที่ทำมาหลายปีนะตุ ถ้าเรานะ สร้างวัดเป็นชื่อของเรานะ ว่าคงไม่เสร็จแน่นอน <laughs> เรามีทุนเท่าไหร่ เพราะเราอยู่กับหลวงพ่อมันนานเนี่ยรู้ฮะ เพราะเราอยู่กับท่านเนี่ยท่านบอกอยู่กับพระอยู่กับข้าเนี่ยเองก็พิสูจน์ไปเรื่อยๆทีละอย่างละอย่างนั้นว่า เองสวดแล้วดีไหมดีแล้วก็ทำไม่ดีก็อย่าไปทำท่านเน้นเรื่องนี้โดยตรงนะบอก ใครก็ได้ในโลกเนี่ยบอก ในโลกมนุษย์เนี่ย ถ้ามีความเชื่อท่านนะฮะมีความเชื่อมีความศรัทธาเนี่ยเอาบารมีท่านไปสร้างได้เลยจะบอก แต่สร้างความดีนะ สร้างเพื่อมนุษย์สัตว์วิญญาณที่ไหนยังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเอาไปได้เลยท่านบอก ท่านให้เลย อันนี้เป็นประโยชน์กับตัวเองแค่นั้นนะ ท่านว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองมันก็เป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อม มากเลยนะ เองสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ จิตอยู่กับพระอยู่กับข้า อยู่กับการแผ่เมตตาอยู่กับการบันทึกบุญ วนเวียนวนเวียนไปแถวเนี้ยมันอย่าไปไหน ท่านั้นจิตเองก็สว่างตลอด ยืนเดินนั่งนอน ไปไหนเดินทางไปไหนก็สวดมนต์ไปแผ่ไป ทางตาหูจมูกลิ้นกายทีนี้จิตมันก็สว่างตลอด มันก็นำพลังงานในโลกเนี้ย ไตรสรณคมในโลกเนี้ย ผ่านมาที่เราไปที่มนุษย์ไปที่สัตว์ไปที่วิญญาณ โอ้ ไม่ใช่ธรรมดาเลยฮะ น้ำตาไหลน้ำลายยืดเลยนะฮะ เคยเห็นไหมตุ น้ำตาไหลน้ำลายยืดอ่ะเคยเห็นไหม อย่างนั้นแหละ เขาเห็นเราเนี่ยเขามีความสุขเพราะอะไร เพราะไม่ใช่บารมีเรา ไม่ใช่บารมีเราเลย บารมีพระเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์ทั้งหลายในโลกเนี้ย คือไตรสรณคมผ่านเรา ไปกับมนุษย์ไปวิญญาณอะไรที่มองเห็น ง่ายๆในตุ ไม่ได้ยากนะหลวงพ่อท่านสอนนะถ้าเองฝึกอย่างนี้นะอายุยิ่งแก่นะ คนยิ่งติดเองนะ จริงๆเองต้องหนีอ่ะ จริงๆเรื่องจริงนะเนี่ย ไป <laughs> ดูท่านสมัยนั้นดูท่านเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะ คนเห็นท่านบางคนเนี่ย น้ำตาไหลน้ำลายยืดอย่างว่านั่นแหละ เพราะมันเกี่ยวข้องกับท่านไง ผู้ที่มีบุญคุณอย่าลืมว่า ไม่ได้บุญคุณอะไรเลยบุญคุณที่เราเอาบารมีผ่านเราเนี่ยแค่นั้นแหละ เขามีบุญคุณกับเราเรามีบุญคุณกับเขาเพราะเข้าใจไงเข้าใจในกระจาย แค่เนี้ยอย่างตู้เนี่ยอายุ60 70เนี่ยโอ้โหนะ สาวนี่ สาวขึ้นบันไดมาเลยละ เพราะมันแก่ไง ตู้แก่เขาก็แก่เหมือนกันนะมันต้องสาวขึ้นมาละจริงไหม เอ้า ง่ายนะเนี่ย พิจารณานะ พิจารณาตามความเป็นจริงนะเนี่ยพุทธศาสตร์เนี่ย พุทธเจ้าถึงว่าพุทธศาสตร์เนี่ย ศาสตร์ความเป็นจริงนะซึ่งอยู่ในโลกนะ ไม่ได้ไปไหนเลยอะ มนุษย์เวียนว่ายตายเกิดก็เวียนว่ายตายเกิดในโลกนะ กรรมก็มาทำกรรมในโลกนะทั้งดีหรือไม่ดีทั้งความเพลิดเพลินใจดีใจที่มันเห็นอยู่นะ ไม่ได้อยู่ ติด ถ้าเพลินมากแล้วติด เหมือนที่เราเห็นเขาติดกันทุกวันเนี้ยบางคนก็เที่ยวอย่างเดียวเลย เกิดมาเพื่อเที่ยวอย่างเดียวเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้เป็นประโยชน์กับวิญญาณไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเองอย่างเดียวเลยเพราะเที่ยวไง ประมาณนี้แหละ ถ้าเดินไปไหนมาไหนเนี่ย ถ้าอยากเป็นผู้มีประโยชน์ก็ต้องนึกถึงพระ ต้องสวดมนต์ต้องแผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญไป มันจะได้เกิดความเคยชิน ความเคยชินเนี่ย ถ้าชินแล้วเนี่ย โอ้ไม่ต้องไปบอกมันมันทำเอง เพราะมันเพลิน มันจะท้อนกลับไง เวลาไปมันกลับไปกลับสะท้อนกลับ สนุก ไม่มีอะไรเลย อายุก็สั้นสั้นพระเจ้าองค์เนี้ย ปัญญาที่กัดเนี่ย100 ปี ถ้าใครอยากอยู่อายุนานก็ต้อง ฝึก กรรมฐานอย่างเดียวฝึกจิตอย่างเดียวฮะ ฝึกให้มันนิ่งอย่างเดียวเลยฮะ เนี่ย พอมีฐานแล้วเนี่ยฝึกอีกหน่อยเนี่ยนิ่งเลยฮะตุ นิ่งสนิทเลย หายใจ 20% 100% หายใจ 20% แค่นั้นอาจจะ 10% ระบบนิเวศและร่างกายเนี่ย น้อยมากเลยความเผาผลาญน้อย7 วันมากินครั้งหนึ่ง อย่างเราเนี่ย3 มื้อ <laughs> กินแล้วท้องอืดเลย เพราะเหตุไร เพราะเราควบคุมมันไม่ได้ไง ไปถามนักไปถามฤาษีก็ได้นะ ฤาษีมานั่งหลับตาเนี่ย7 วันมันต้องออกมานะ7 วันหรือ10 วันออกมาทำไม กินนะ กินเพื่อ ร่างกายอยู่ ให้มันอยู่ เพราะนั้นมันทำงานน้อยอายุมันก็ถึง100 200 ปี 1,000 ปีโห อันนั้นต้องอยู่นะตู้ถึงจะได้ <laughs> ใช้ การสร้างบารมีโดยตัวแทน อ้าวมีฤทธิ์ไง ตุ มีฤทธิ์นะ อ้าว แยกไปสิแยกหลาย ตัวได้เนี่ยก็มีฤทธิ์อยู่แล้ว ตัวจริงๆคืออยู่ที่ปลอดภัยไง นะเนี่ยเคล็ดลับบอกแล้วตุ เล่นเลย ปฏิบัติเลย บอกเคล็ดลับแล้วนะ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย บางองค์ที่เราเห็น ตัวปลอมทั้งนั้นอ่ะ ตัวจริงอยู่ในที่ปลอดภัย อันนี้ตัวจริงเสียงจริง ไม่ได้ฝึก อันนี้ไม่ได้ฝึก เพราะไม่ได้ฝึกเพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าฝึกให้มันหยุดเนี่ย มันก็ต้องพักใช่ไหมจิต พักให้ควบคุมมันได้ไงใช่ไหมแต่หลวงตาไม่ได้เลยไง เอาแค่เบาๆเนี่ยเบาๆเนี่ยเรานึกไปไหนเนี่ย น้อมบารมีขององค์ไหนมานะอ้าวแล้วกูจะไปพักทำไมล่ะ เพราะเราต้องเกิดอยู่ไง ถ้าคน จะพิสูจน์เรื่องพวกนี้นะ เบาๆแล้วก็ฝึกต่อไปเยอะ ท่านก็จะมีฤทธิ์ละ